เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนธีมไลน์กันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าไปในไลน์ แล้วมาตรงที่มีจุดจุดนี้ข้างบนขวาสุด บนขวาจะมีคำว่าตั้งค่า เลือกธีม เราดูว่าเราโหลดธีมโคนี่ไว้แล้วหรือยัง เพราะแอปนี้ต้องใช้กับธีมโคนี่นะคะ หลังจากนั้นเราโหลดธีมโคนี่มาแล้ว เราก็ยังไม่ต้องเปิดใช้งานให้ขึ้นแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็กดออกมา เข้ามาในแอป ฉันอยากเปลี่ยนธีมไลน์ที่เป็นหน้ายิ้มอันแรกนี้นะคะ กดเข้าไปคำว่าดูธีม เลือกธีมที่เราจะใช้งานมาหนึ่งอัน อย่างอันนี้เราจะใช้ตี้สีดำนะ เราก็กดไปที่ภาพเลย เลื่อนไปให้สุด แล้วล่างสุดจะมีคำว่าดาวน์โหลด เป็นตัวหนังสือสีดำจางๆ เราก็กดไปทีนึง แล้วมันก็จะมีคำว่าดาวน์โหลดอีกทีนึง อยู่ข้างล่างใต้ภาพ เขียนว่าดาวน์โหลด เป็นตัวสีดำสีน้ำเงินจางๆนี่แหละ แล้วเราก็กดไป หลังจากนั้นรอโหลด เราต้องจำด้วยว่าหมายเลขโหลดเราเลขอะไร อย่างนี้ 729 เราก็จำเอาไว้ หลังจากนั้นรอโหลดเสร็จ แล้วเราก็ทำการปิดการเชื่อมต่อโดยเปิดโหมดเครื่องบิน จากนั้นเข้ามาคำว่าใช้ธีมบรรทัดที่ 2 เมื่อกี้เราโหลด 729 ใช่ไหม คืออันที่ 3 ที่เราโหลดไว้ก่อนหน้านี้แล้ว กดเข้าไป หลังจากนั้นให้เลือกธีมโคนี่ นี่ แค่นี้เราก็จะมีธีมสวยๆเอาไว้ใช้ ไม่เบื่อ แต่ถ้าเรา อยากจะได้ธีมอื่นอย่างธีมนี้เราโหลดมาแล้วเราไม่ถูก เราก็ทำการ เครื่องบินซะเพื่อที่เราจะต้องทำการดาวน์โหลดใหม่อีกครั้งก็จะลายเลยไม่ต้องไปสนใจมัน นี่ฉันอยากเปลี่ยนอีกหนึ่ง เลือก ดูทีม รอนิดนึงนะ เราก็เลือกมาเลือก ธีมไหนกัน อย่าง เราจะเลือก อันนี้ ที่เป็น รูปแมว เราเลือกหนึ่ง ก็ทำเหมือนกันกับตอนแรก เราเกาของให้เสร็จก่อน แล้วเราก็มาตัวดาวน์โหลดสีดำจางๆที่อยู่สุด สีตรงนี้ ติดช้ามากมีเกมเยอะ หลังจากนั้นคำว่าดาวน์โหลดเป็นคำว่าดาวน์โหลดสีจางๆ เดิมเรากำลังการดาวน์โหลดไว้715เราก็จำเอาไว้ หลังจากนั้น ให้เปิดโหมดเครื่องบินอีกครั้งหนึ่งเพื่อเราจะใช้ธีม แล้วก็ไปที่ดูธีม เอ้ยใช้ธีม 17715 นี่ อันที่ 3 กดตกลง แล้วเดี๋ยวมันจะเข้าหน้าธีมไลน์เอง รอแป๊บนึง นี้เรากดใช้ กดใช้ดั้งเดิม เสร็จแล้วเราก็ไปตั้งค่า เลือกธีม กดใช้ธีมค้น ก็ได้ธีมสวยๆ ก็อธิบายไม่ค่อยเก่งจะรู้เรื่องกันหรือเปล่า ดูนะคะ